อ่ะทีนี้พูดถึง Home Room ค่ะ เดี๋ยวแป้นจะแชร์ที่ตัวเองเคยทำตั้งแต่สมัยเป็นครูนะคะ ออกแบบขึ้นมาด้วยความคิดตอนนั้นคนเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็หลังๆพอได้ฟังการสะท้อนของครูแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบรูปแบบแล้วก็คุณครูก็บางคนก็ท่านก็มีความคิดสร้างสรรค์ท่านก็เปลี่ยนรูปแบบในแบบของที่เรานำเสนอนะคะ แป้งขอให้คำจำกัดความคำโฮมรูมก่อนนะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าเป็นห้องเรียนที่เชื่อมโยงความดีงามเป็นชอบมากคำนี้นะคะ เพราะมันคือความรัก ความเข้าใจแล้วก็ฟังกันน่ะ เป็นเป็นห้องห้องห้องที่มีความรักความเข้าใจแล้วก็ฟังกันครูฟังเด็กเด็กฟังครู เอ่อเรื่องการฟังสำคัญมากเพราะแป้นมองตลอดว่า เอ่อไม่ใช่ฟังเพื่อตัดสินเหมือนที่อาจารย์บอกว่าผู้ประเมินเมื่อกี้ค่ะผู้ประเมินที่หลากหลายไม่ใช่ประเมินเพื่อตัดสิน เราไม่ฟังเพื่อตัดสินแต่เราฟังเพื่อเข้าใจ เราฟังเด็กในห้องโฮมรูมเนี้ยเราต้องฟังเด็กเพื่อเข้าใจแล้วให้เพื่อนฟังเพื่อนด้วยความเข้าใจ แล้วจะเราจะเคารพในความแตกต่างความคิดต่างมันจะเกิดขึ้นในทุกๆที่แต่ถ้าเด็กมีจิตใจที่เคารพ เด็กจะไม่แสดงความก้าวร้าว
อืมอืม
เด็กจะรู้ว่ากาลเทศะอยู่ตรงไหนก็อีกตัวหนึ่งคือคือคือในในห้องห้องโฮมรูมเนี่ยนอกจากมีความรักความเข้าใจฟังกัน ต้องมีการพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นกันแล้วก็คุยกันอย่างมีความสุขถึงแม้สิ่งนั้นจะเป็นปัญหา แล้วก็รวมพลังกันคุยคุยกลุ่มนะคะการฝึกให้เด็กคุยกลุ่มกลุ่มสี่หรือ คู่หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีการพูดคุยกันแล้วก็สุดท้ายคือเห็นคุณค่าของความสามัคคีทีนี้ไปถึงเรื่องที่แป้นอยากจะถ่ายทอดนะคะเคยออกแบบไว้ก็คือ เออคือมีกิจกรรมอยู่สามกิจกรรมนะคะตอนสมัยที่ตัวเองเป็นครูกิจกรรมแรกคือกิจกรรมส่ง คนดีอะค่ะส่งเสริมคนดีพูดถึงคนดีเราไม่อยากให้คนดีถูกลืมอะไรเงี้ยเราก็หยิบยกคนดีในสังคมคนดีในโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะมาพูดคุยกันเราเน้นที่การอภิปรายนะคะแสดงความคิดเห็นเรามีประเด็นหัวข้อว่าเช่นวันนี้คุยเรื่องความเสียสละเราก็จะพูดคุยคน เด็กจะได้ออกไปพูดหน้าห้องด้วยนะคะกิจกรรมนี้เราจะเน้นไปที่ให้เห็นคุณค่าของคนดีในสังคมว่าเขาทำความดีอะไรบ้างเช่นเราพูดถึงความเสียสละเราก็ยกคนดีขึ้นมา
ค่ะ
ยกตัวอย่างคนดีขึ้นมาแล้วก็เขาทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้ความจำกัดความที่แท้จริงของคำว่าเสียสละแล้วก็เห็นตัวอย่างของบุคคลที่เสียสละนะคะ
อืม
อันนี้ทำคือไม่ใช่ทำกิจกรรมกิจกรรมนี้ทำวันละกิจกรรมสลับกันไปนะคะอ่าสิบนาทีสิบนาทีนะคะในกิจกรรมโฮมรูมช่วงเช้าก่อนเรียนกิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมส่งเสริมการคิดในเรื่องของการคิดเน้นการคิดก็เหมือนที่คุณนิดเล่าเมื่อกี้บอกว่าให้ออกไปอ่ะพูดข่าวก็พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การการทำตรงนี้ค่ะเด็ก
อืม ค่ะ
มีการนำเสนอข่าวหรือเหตุการณ์หรือตัวอย่างหรือสิ่งที่เขารับรู้มานะคะ เราเปลี่ยนเวรกันให้เด็กออกไปพูด แล้วแล้วเพื่อนๆก็รวมกลุ่มหรือจับคู่กันคุยกันว่าสิ่งที่เพื่อนพูดข่าวนั้นเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงแล้วให้ข้อคิดอะไรเราเน้นไปที่ข้อคิด แล้วเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเรายังไงนะคะอันนี้ก็สิบนาทีเราพยายามทำไม่ได้สิบนาทีแต่ในสิบนาทีนี้เราจะเน้นการอภิปรายเน้นการพูดคุยเน้นการรวมพลังกันคิดนะคะ ตัวที่สามกิจกรรมการอ่านค่ะ เราให้เด็กอ่านนิยายค่ะ แต่ไม่ใช่นิยายประโลมโลกนะคะ
อืม
เด็กโตเนี่ยจะอ่านนิยายที่ที่ที่เป็นการฝึกให้คิดอะค่ะเช่นเช่นนิยายเรื่องโกบีของโสภาสุวรรณเนี่ยค่ะที่บ่งบอกถึงทะเลทรายโกบีของเรียนรู้ภูมิประเทศของประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สังคมวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กไปอ่านมาแล้วก็มาคุยกันมาคุยกันเรื่องของของหนังสือที่อ่านแต่ถ้าเด็กเล็กๆอย่างเด็กนั้นทำอยู่เมืองพัทยาสิบเอ็ดนะคะถ้าเด็กมหนึ่งมสองเนี้ยก็จะอ่านที่ซอฟต์ลงหน่อยแต่ถ้าเด็กมปลายจะอ่านนิยายเล่มหนาๆเลยค่ะ อ่า
อืม
อันนี้คือกิจกรรมการอ่านนะคะแล้วตอนตัวเองสมัยทำตัวเองก็
ค่ะ
เหมือนอ่านหนังสือมาก่อนแล้วก็เอาหนังสือนั้นมาชูให้เด็กดู ว่าเนี่ยครูอ่านเล่มนี้นะใครอยากอ่านมั่ง ใครจะอ่านคนแรกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุยคุยเหมือนสปอยหนังสือนี้ให้ให้อยากอ่านนะคะ คุยในชั่วโมงกิจกรรมนี้ค่ะ
กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน at EDUCA thai หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live